สวัสดีครับ คลิปคลิปนี้ผมมีเกร็ดความรู้ดีๆมาบอกเพื่อนๆนะ โดยเฉพาะเพื่อนๆเนี่ยที่ใช้นาฬิการะบบดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา Casio G-Shock ที่เป็นของแท้ หรือว่านาฬิกาก๊อปเกรดนะครับก๊อปนาฬิกา Casio นี่แหละครับ หรือว่านาฬิกา Baby G รุ่นต่างๆนะครับ รวมไปถึงนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาแฟชั่นทั่วๆไปนะครับ หรือว่านาฬิกาจีนที่เป็นระบบดิจิตอลที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับยี่ห้อนะครับ ซึ่งอาการแบบนี้มันคืออาการยังไงครับ สมมติว่าเพื่อนๆมีนาฬิกา G-Shock นะครับของแท้เรือนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใช้นานๆ แล้วก็ทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ สักระยะเวลาหนึ่งแล้วมาดูอีกทีครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้มันคือ ลักษณะยังไงครับ อย่างเช่นว่านะครับ เพื่อนๆกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ แล้วมันวูบ วูบนะครับ โดยเฉพาะปุ่มไฟนะ วูบหายไปพักหนึ่งแล้วมันก็กลับมาติดเหมือนเดิม นั่นก็แสดงว่าถ่านอ่อนครับ หรืออีกกรณีก็คือว่าตัวเลขดิจิตอลเนี่ยมัน มันค้างมันค้างคือเราไม่สามารถ control ได้เลยนะครับ ค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่าถ่านอ่อนเช่นเดียวกันนะครับ มันไม่ได้เสียนะแค่ถ่านอ่อนนะครับเพื่อนๆ ส่วนกรณีของนาฬิกาที่เป็นงานก๊อปเกรดนะครับยกตัวอย่างก็เป็น G-Shock ปลอมแล้วกันครับ ถ้ากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งครับ โดยเฉพาะปุ่มไฟนะ แล้วมันวูบ สักพักหนึ่งก็กลับมาติด แล้วก็สามารถดูเวลาได้ปกติ นั่นก็แสดงว่าถ่านอ่อนนะครับ กรณีนี้เหมือนกับของแท้ทุกประการเลยครับ หรืออีกกรณีก็คือว่านะครับ กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งเนี่ยแล้วมัน reset ตัวเอง reset ตัวเองอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเวลาปัจจุบันเนี่ยผมดูนาฬิกาตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ วันเสาร์เดือนห้าวันที่สิบนะครับ แล้วกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งแล้วมัน reset ตัวเองเป็นเวลาที่ สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาที วันอาทิตย์เดือนหนึ่งวันที่หนึ่งนี่คือค่าตั้งต้นนะครับที่ทางบริษัทเขา ตั้งเวลามาอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้ามัน reset เวลามาแบบนี้นั่นก็แสดงว่านาฬิกาของคุณ เสียครับ เปลี่ยนถ่านก็ไม่สามารถแก้ แก้แก้ได้นะครับ เนื่องจากว่าแผงวงจรมันเสียแล้วนะนะครับ หรืออีกกรณีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะน้อยนะครับ ก็คือถ่านอ่อนนะครับ เป็นไปได้หมดเลยเสียถ่านอ่อนนะครับ อ่านี่คือนะครับในการระบบดิจิตอลที่เจอปัญหามากที่สุดณตอนนี้ครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังสงสัยนะ ตัวเลขดิจิตอลมันขาด มันขาดเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ผมยกตัวอย่างนาฬิกา G-Shock ที่เป็นของแท้แล้วกันครับ สาเหตุแรกเกิดจาก น้ำเข้าครับ สาเหตุที่สองเกิดจาก ตกครับ ซึ่งนาฬิกา G-Shock หลายๆรุ่นก็สามารถกันกระแทกได้ดีนะครับ ตกจากที่สูงก็อาจจะไม่เป็นไร แต่บางรุ่นมันก็ไม่ได้แกร่งถึงขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆ อย่างที่สามก็คือว่าเสื่อมสภาพนะครับ โดยการใช้งานมาหลายปีแล้วเนี่ย แผงวงจรมันก็อาจจะเสื่อมสภาพ ตามอายุการใช้งานก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนในการก๊อปเกรดหรือว่าของปลอมเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องไปสงสัยอะไรครับ เนื่องจากว่าวัสดุการผลิตต่างๆ มันไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ อาการแบบนี้ถือว่าเจอได้ทั่วไปครับ โดยไม่ต้องมีปัจจัยอื่นๆ นะครับ เหมือนกับของแท้เลยนะครับ บางทีอยู่ในแพ็คอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานดิจิตอลมันก็ขาดแล้ว ก็เจอบ่อยเช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์และก็ความรู้นะครับ ตรงจุดๆนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ